สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับเกม Roblox ใน map Ghost at the Door ใน part นี้เราจะมาต่อจากคราวที่แล้วที่เราเล่น ตัวอัปเดตใหม่เป็น map นี่ใช่ไหมไอ map โรงเรียนเนี่ยปะเนี่ยเราเล่นไประดับ
ใช่
easy ใช่ไหมคราวเนี้ยเราจะมาลองระดับ normal เอ้ยระดับ hard เอ้ยอันแรกเราไม่ใช่ easy สิ เอ้ย easy ถูกแล้วมางั้นเล่นระดับ hard เลยนะบิ๊กบิ๊กเข้าห้องไหนเลือกเลย
ได้เลยทางขวาก็ได้มีคนสองคน
ป่ะเข้าเลย ตอนนี้เป็น4ละบิ๊กเดินเข้ามาแล้วใช่ไหม
ใช่อ๋อขึ้นเป็นหน้าเราด้วยนี่
ออกข้างล่างนี่ไงเออปะมาเดี๋ยวเข้าไปข้างในเลย มาคราวนี้เราก็ต้องเอาตัวรอดจากน้องผี
เราไปอยู่ฟากเดียวกับคนอื่นดีกว่า
ไป เลือกบ้านดิเอาบ้านไหนอันนี้บ้านแช่แข็งนะ คนอื่นเขาอยู่ฝั่งไหนกันอะ
เออนั้นบิ๊กเอาบ้านซ่อมเนี่ย
ซ่อมฝั่งไหนเนี่ย
ฟากขวาเนี่ย
อ๋อพี่ชิดกับบิ๊กได้ป่ะใกล้ๆบิ๊กไงบ้างหรือไงหรือตรงข้าม
อันนี้ ใช่ใช่ใกล้ๆเลย
เอากลางตรงข้ามอาติดกันนะที่บ้านอะไรวะเนี่ยลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์นี่ประโยชน์ยังไงอะ candy ที่เราจะได้เท่ากับ
ลาเวนเดอร์
HP ที่เราเสียไปของประตู งง คือเราเสีย HP เยอะเราโดนตีบ้านจะแตกเราก็ได้ตังค์เพิ่มขึ้นเนี่ยหรอ
นั้นต้องเป็นบ้านที่ล่อบอสบ่อยๆป่ะ
ละมั้ง มาละเอ้ยเดี๋ยวเหลือแค่3คนเองเหรอ ตอนแรกบอก4
เออเหลือสามคน
มาระดับ normal เอ้ยระดับ hard นี่เราต้องนั่นหน่อยนะตึงๆหน่อยแต่ก็ไม่เท่าไหร่บิ๊กถ้าบิ๊กเล่นเป็น พี่ไม่ได้ซื้ออัปเกรดอ๋อพี่มีแค่กระเทียมบิ๊กไอ้ skill พี่มี ของนี่ของมีแค่กระเทียมไล่ผีไปหาบิ๊กได้ จะอัพประตูละ
ของนี้ไม่มีอะไรเลย
อ้าวเอาตัวรอดให้ได้นะ เฮ้ยอย่าสร้างป้อมเยอะเกิน พี่จะเน้นที่ไอ้นี่น่าจะเอาป้อมเดียวอะ
เฮ้ยมันเล็งอะ
มาละมาดิ พี่ป้อมเดียวเลย มา ซ่อมสปันหน้า พี่เก็บตังค์อัพโซฟา เฮ้ยเพื่อนมันมุ่งทำประตูไปเห็นป่ะเพื่อนเราอะ เวล 5
เออใช่
ที่มุ่งทำป้อมเนี่ย
เพราะอ๋อตีบ้านวิกอยู่ ไม่เป็นไรบ้านวิกถึงอยู่
อ้าวมีคนมาบ้านพี่ด้วยเหรอ
วิกวางฟักทองมาอันหนึ่งละ
เพื่อนมันเล่นมาหนาทำไมมันวิ่งไปวิ่งมา
เฮ้ยเพิ่มมาแต่ฟักทองเลยอะ
คนจริงเหรอ
คนจริงจ้ะ
คนจริงหรือว่าเล่นไม่เป็นนะ มีสองอย่างนะ เอ้ยหรือเป็นเทคนิคเขาเหรอ
อ๋อเพื่อนอัพประตูบ้าน เออเป็นเทคนิคไม่ให้บอสมันตีเยอะๆจะได้แต้มเยอะๆไง
อ๋อไอ้นี่บิ๊กไอ้ candy บิ๊กถ้าเขามีตังค์อยู่ในตู้เซฟเยอะๆอะตังค์อยู่ในคลังเยอะๆเขาจะได้ตังค์เพิ่มเป็นแบบ1%อ่ะ มีร้อยได้หนึ่งมีพันได้อีกร้อยเอ้ยมีพันได้อีก10อย่างนั้นเลย
โอ
1%ห้รือ10%วะ10ดิน่าจะ10%เป็นแบงก์อ่ะเขาเลยสะสมเพชรมั้งเอ้ยสะสม candy โอเคงั้นเราก็ต้องเอาตัวรอดเพราะว่าบ้านนู้นมันนับเล่นนับ damage ไง เราก็ทำพิธีของเราไปบิ๊ก
เอาบอสเวล6แล้ว
บางทีก็ไม่เห็นตัวบอสบางทีบอสมันจะหายตัวเหรอหรือว่าไงวะมันเดินผ่านแล้วมันบังปะ ตัวบ้านมันบังหรือไง
ใช่
มันกลายเป็นแบบแค่มองไม่เห็นโมเดล มองไม่เห็นตัวบอสมา800 800อีกนิดเดียวถึงแล้วอัพโซฟาต่อไปก็อัพประตูเลเวล10ประตูเลเวล10ใช้อะไรบ้างใช้ไฟ64 candy 2,000งั้นวางนี่ก่อน วางไฟไว้ก่อน เอ้ยวาง candy แล้วเดี๋ยวพี่จะอัปเกรดนี่ละ เอ้ยเดี๋ยวเรา2,000เราอัพประตูดีกว่า2,048ไฟ64 candy ถึงอัปเกรดได้แล้ว แล้วก็อัพป้อม ป้อมต่อไป512ใช้ไฟ0
โอ้
อัปเกรด
บอสเวล7แล้ว
เพื่อนเขาวางอย่างเยอะเลยเห็นปะข้างในอ่ะ
เออเห็นเห็น โอ้โห แล้วเล่นป้อมป้อมเดียวเลยปะเนี่ย
มันน่าจะนั่นเพื่อนน่าจะเล่น late game อีก แบบไอ้ฟาร์มเนี่ยไปเลยเยอะๆแล้วถึง late game แล้วค่อยเอาจัดเต็มที่ ระหว่างเนี้ยถ้าเพื่อนๆมี map Roblox อันไหนแนะนำให้เล่นเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นดูเพราะช่วงนี้กำลังติด Palworld เลยเราเล่นแต่ Palworld เลยไม่ได้ค่อยได้หา map Roblox มาเล่นเลย หลักๆก็เล่น map เก่าวะ เก่า map อะไรอย่างงี้ถ้าไงก็เดี๋ยวลองดูว่าจะมีอะไรน่าเล่นบ้าง
ใช่
เฮ้ยแง่ phase 2ละ ใช้มีดละ
โอ้
เอ้าเรามันเป็น phase 2หน้าบ้านพี่เลย ได้จัดไป จัดไปเจ้าผีน้อย พี่เอาฟักทองก่อน เฮ้ยลืมดูประตูเกือบระเบิด อัพเลยอัพอัดหน้า
พับปันหน้าเลือดจะเต็มด้วยนี่
ใช่
เอ้ยถึงบ้านบุ๊กละ
ฮะถึงบ้านบิ๊กดิ
นี่ไม่ใช่วิกยิงได้ถึงหน้าบ้านพี่บุ๊กละ
อ๋อ แต่มันไปบ้านเพื่อนเนี่ยเมื่อกี้ใช่ปะวิ่งไปบ้านเพื่อนนู่น
ใช่
สรุปไปเกมเนี้ยมันต้องช่วยกันใช่ไหมไม่ได้เล่นแบบใครตายก่อนแพ้เนาะมันเล่นกันแบบว่าต้องช่วยกันจัดการบอสใช่ไหมเอาตัวรอดไปด้วยแล้วจัดการบอสให้ได้ นี่วางมาละ ลูกไฟต่อไปต้องใช้ไฟ256เบก แล้วก็ candy 1,000กว่า พี่อัพดีกว่าโซฟา1,600เคาะ2ที3ที4ทีซ่อมเลย แล้วก็อัพป้อม พี่สร้างป้อมเพิ่มละ จัดการเอ้ยกดผิดนี่ไม่ใช่ป้อม กิน
โอ้ เอ้ยอัดหน้า
น้อยแน่เบกพี่ ซัดเต็มเหนียวละ ได้เวลา พลังแบบขั้นสุด ว่าแต่ตอนที่เล่นพี่เปิดเพลงไว้เลยลิขสิทธิ์ประมาณนี้ ไม่รู้อะถ้าไงเดี๋ยวถ้าลิขสิทธิ์ก็ค่อยอัดใหม่
ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าคลิปนี้ลงได้แสดงว่าไม่ลิขสิทธิ์แหละ เดี๋ยวอัพนี่ด้วยลืมอัพ candy ฟักทองทุกอัน เพื่อนโดนนั่นเดี๋ยวกระทืบอยู่อะ
ใช่
เอ้ยป้อมนั้นพี่อัพเกินไหมเป็นไร นี่พอละ4แถว3แถวดิ3 3 5 15 15ป้อม ที่เหลือพี่จะอัพป้อมละ ถ้าไม่ไหวยังไงประตูเดี๋ยวพี่ค่อยอัพทีหลัง คิดว่าน่าจะรองรับ damage ได้อยู่
พี่บอสเวล 11แล้วนี่นะ
ฮะวอเตอร์เท่าไหร่ละ11แล้วเหรอ
บอสเวล11แล้ว
เออว่ะเดี๋ยวพี่ต้องอัพป้อมเอ้ยต้องอัพประตูตามละ ป้อมแรงแล้วแต่ประตู พี่อัพประตูเดี๋ยว
ยับประตูละ
ประตูต้องใช้ 8,000 ของพี่ 8,000 อะ candy พอแต่ว่าอันนี้ไม่พอตัว candy ไม่พอแต่ไฟพอ งั้นพี่จะเอาไฟไปอัพ candy 8,000 โอ้ยไกลมากเลย 8,000 ไปอัพพลังให้ทัน ซ่อมอัดหน้าบอสเอ้ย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 ประตูแตกได้นะ บอส level up โอ้ย level up แล้วเลือดเต็มเลยเหรอบอสเฮ้ยพี่บ้านเกือบพังเมื่อกี้
โอ้ level up อัตรา
ซ่อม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  โอ้บอสเวล12แล้วบิ๊ก
เร็วเร็วเร็วจัง
โหโอเคเมื่อกี้พี่เห็นเพื่อนมันพิมพ์อ่ะมีตังค์อยู่สองไอ้นั่นอ่ะแต่ว่า200K
โอ้โห
ยี่ 200K ก็200,000อะ200,000 candy
200,000 อ่ะ
รวยจัด พี่อัพบ้านอีกขั้นหนึ่งเลย รออีกนิดนึง16,000พี่โดนตีแล้วเนี่ยพอดีเดี๋ยวรอตีเสร็จปุ๊บพี่จะอัพบ้านอัดหน้าเลย ซ่อมก่อนซ่อมก่อน ยื้อไปยื้อไป ให้มันตีให้เสร็จปุ๊บมันจะเป็นการไอ้นี่ ให้มันตีแล้วพี่จะจัดการอัพบ้าน อัพประตู เอ้า
เฮ้ย
เฟส3เอ้ย
เฮ้ยเฟสสามด้วยเหรอ
เพิ่งเห็นมีเฟส3 ด้วยเอ้าร่างอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
ร่างผีปอบอะ
โอ้บิ๊ก นะเอ้ยอัปปัดหน้า
ร่างผีอ๋อมันมี frenzy เบคมีแบบคลั่งหมดคลั่ง
โอ้โห
คนตบกระจุยโอ้ยมันเยอะมันถี่ขึ้นมาเนี่ยดูดิ ตบแบบ
ทีขึ้น
ตกรัว ป้อมอันหน้า ต้องซ่อมยื้อไป
มันไปหาเพื่อนอยู่ โอ้ตัวปลาเวลแม็กไปแล้ว
ใช่โซฟาพี่ก็ max ละ ต่อไปพี่น่าจะอัพป้อมกับประตู ลองเล่นแบบใหม่เนี่ยนี่มันคือสูตรใหม่ที่พี่เล่นเนี่ยสูตรแบบใหม่ปกติพี่จะเล่นป้อมน้อยแต่พี่เนี่ยอัดป้อมมาเยอะตรงกลางตั้งแต่กลางเกม ลองดูช่วยได้ไหมแต่พอผ่านมาถึงเขตแดนพี่ก็ โอ้ย damage ไม่แรงเว้ยไม่แรงอ่ะเนี่ยไม่แรง เลือดแทบไม่ลด อาจจะต้องเราถึงเวล13 14อ่ะ โอ้ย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 สู้ ฮิวสู้ฮิวสู้
บอลเวล14แล้วเหรอ
ใช่ ยากอยู่นะ ถึงเอาลงอ่ะยากอยู่เลือดไม่แทบไม่ลดเลย
แต่มันไม่สนใจบิ๊กเลยอะ ดีละ ครับโอ้บอส
ที่เพิ่ม candy ด้วย ไปลง candy ก็อัพป้อม ไปหาบิ๊กนะระวัง
โอเคไปเวล15โอ้ประตู200,000
ใช่ตัวต่อไปอ่ะ200,000เลยอ่ะ ที่สร้างยังไม่ได้แต่เพื่อนอัพไปแล้วดิเพื่อนมันเล่นแน่นนะบิ๊ก
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแน่เลย
ซ่อมซ่อมสู้ซ่อมสู้ซ่อมสู้
ไปซ่อมสู้ซ่อมสู้ ให้ติดสีแดงคืออะไรอ่ะ
บิ๊ก ติดอะไรอ่ะ
มีสีลูกสีแดงๆอยู่หน้าบ้านนี่คือไอ้ที่เรายิงเองใช่ไหมเนี่ย
บอสมันย้ายไปนู่นเปล่าเอออ๋อโมเดลไม่โหลดบิ๊กเมื่อกี้บอสมันเอ้ยหรือมัน teleport ได้ หรอ หายตัวหรอ ไม่ได้ใช่แค่โมเดลไม่โหลดบิ๊กแบบมันตีตีตีแล้วบอสไม่อยู่ตรงนั้นโมเดลไม่โหลดเฉย
อ๋อ
ตอนนี้มันมาบ้านพี่ละ พี่จะอัพเป็นป้อมเขียวบิ๊กพอจะยิงเข้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโหตีแรงมาก ซ่อมสู้เลยซ่อมสู้ เอ้ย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 ไม่ไหวไม่ไหวบ้านระเบิด
ไหวไหมไหวไหมโอ้โห
โอ้ 200,000น่าจะหาจากไหนเนี่ยเดี๋ยว พี่ต้องอัพอย่างนี้ มันต้องอัพป้อมสู้แล้วบิ๊กพี่นั่นไม่ได้เลยอะ เขาเรียกว่าอะไรไอ้นั่นไม่ได้ ต้องใช้ป้อมอย่างเดียว อัพประตูต่อไม่ได้เดี๋ยวประตูมันแสนมัน200,000ซ่อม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  เฮ้ยมันมาบ้านพี่ชิบหายแล้ว เอ้ย
แย่แล้ว
ไม่น่ารอดแล้วบิ๊ก ฝากจัดการไอ้บอสต่อด้วย พี่ซ่อมสุดใจแล้ว กูดาวไม่ทันแล้ว วิธีหนึ่ง <laughs> หนี
โอ้ย
มีวิธีหนึ่งบิ๊กพี่ใช้กระเทียมไล่บอส
โอ้โห
ยอมเสียของไปพี่มีตังค์อยู่บ้างแต่หมดแล้วนะของพี่ไม่มีอะไรแล้วหลังจากเนี้ย ไอ้บอสยากจริง คนน้อยปะพี่ว่าคนเราน้อยแน่เลยมันเลยไอ้นี่ชนะบอสยาก รอบหน้าเราต้องแบบ
ใช่คนเราน้อยมาก
จังหวะคนเยอะๆถ้ามาคนน้อยอย่างเงี้ย กระจุย ซ่อม เอ้ยหรือว่าพี่ต้องเก็บตังค์วะถ้าพี่เก็บตังค์ต่อ พี่เก็บตังค์ต่ออาจจะอัพบ้านได้นะ อันนั้นพี่นั่นดีกว่าบิ๊กพี่ว่าต้องเก็บตังค์ต่อละ
โอ้โห
เดี๋ยวเอาไอ้นี่เอาไฟไปลงที่ candy แล้วก็เก็บตังค์ต่อดีกว่า
เอ้ย ไหวปะวะ
ไหวกดซ่อมกดซ่อมสู้
โอ้ยแต่บอสไม่ตาย
ใกล้แล้วเหลือแค่นั่นเองบอสเหลือนิดเดียวเอง ใกล้แล้วนี่นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว เพื่อนป้อมเป็นสีแดงเหมือนบิ๊กละ
เพื่อนป้อมไอ้นั่น ฮะป้อมเป็นสีแดงอะไรป้อมมันเวล13เรา12เองบิ๊ก ป้อมเพื่อนเวลสูงกว่าเออแต่บอสมันไม่รีเลือดใช่ไหมบอสตัวเนี้ย เลือดมันเยอะแต่ไม่ยอมรี
ใช่ เริ่มไม่เริ่มเยอะ
ใช่นั่นมันเยอะกว่าไอตัวบอสไอ้นั่นเลยอ่ะ pumpkin ที่เราเคยเจอครั้งแรกอ่ะ บอสไอ้นั่นชัม pumpkin เดบอส Grim Reaper Jack the Ripper ใช่ป่าวะ Grim Reaper เดตัวหาอะไรอย่างกับ pumpkin อ่ะ
แจ็คไอ Jack-o'-lantern นะ
Jack Lantern เออ ตอนนี้200,000โอ้พี่ได้แค่แสนยังไม่ถึงแสนเลยบิ๊ก
ผมมาตีตีอยู่หน้าบ้านเพื่อนนานจัดๆเลย
เพื่อนใช้นั่นเปล่าล่อ เพื่อนใช้ไอ้นั่นล่อเปล่า
เออเพื่อนน่ะน่าใช้ล่อตีละ
ใช้ไอ้นี่กระดิ่งกระดิ่งเรียกผี เฮ้ยชนะแล้วเปล่า
เฮ้ยชนะชนะแล้วชนะแล้วมาหาบิ๊กแตก
400K เออ เรียบร้อย บอสระเบิด
เอ้ย
เฟส3ด้วย แสดงว่าถ้าระดับสูงกว่านี้อาจจะมีเฟส4เหรอ เนี่ยได้ตัง 1,200โอเคครับงั้นวันนี้เราก็คงพอแค่นี้ก่อนสำหรับ
น่าจะเป็นไปได้
Roblox ใน map Ghost at the Door ถ้าใครชอบเนี่ยสามารถไปกดในรายละเอียดคลิปแล้วก็เข้าไปเล่นกันได้นะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าอยากให้ผมเล่น Roblox แบบไหนหรือไม่อยากให้เล่นเกมอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วตอนนี้ตัวช่องเราก็มีการเล่นเกมอื่นๆอยู่อย่างเช่นPalworld แล้วก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยถ้าจะมีเกมไหนมาเล่นอีกเนี่ยรอติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปละ